แย่แล้วคนใส่หน้ากากอะเต็มบ้านเราหมดเลยอะหาวิธีเอาตัวรอดจากคนใส่หน้ากากเมื่อเราอยู่บ้าน
ชิคกี้พายช่วยฉันด้วย
สวัสดีค่ะ
<laughs> เนี่ยเหรอบ้านชิคกี้พาย
ได้แล้ว
ประตูมันปิดอยู่แต่ไม่ต้องห่วงหรอกถ้าพวกนายจำได้เรามีโปรแกรมในการเจาะระบบบ้านหลังนี้
ลูฟี่เจาะเลย
ได้ เห็นไหมมันกำลังทำการเจาะระบบแล้ว เห็นไหมล่ะ ระบบของพวกเราเนี่ยเจ๋งที่สุดไปเข้าไปเข้าไปเด็กๆ ทางนั้น <laughs> เอาละพวกเราอะไปล้อมบ้านชิคกี้พายมาให้หมดไป งั้นเดี๋ยวฉันจะไปด้านนี้พวกเราทางโน้น
โอ้ยเก็บของให้ไทยดัสเสร็จละโอ้จักกี้เดี๋ยวฉันน่ะออกไปรดน้ำข้างนอกก่อนนะเธอทำอะไรอยู่อะ
ฉันกำลังเช็คข้อมูลพวกแฮกเกอร์น่ะเธอไปไหนก็ระวังตัวหน่อยละกันนะ
เขาคงไม่มาอะไรบ้านฉันหรอกไปก่อน เฮ้ยรดน้ำก่อนนะงั้นอ่ะโอ้เดี๋ยวฉันฝากสระว่ายน้ำด้วย เกิดอะไรขึ้นอะทำไมมัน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 เป็นแบบนี้ แจ็คกี้ แจ็คกี้ แจ็คกี้
อะไร
เธอ
หน้าตาตื่นมีอะไร
ตอนนี้ แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว
อะไรทำไมทำไม
ตอนนี้คนใส่หน้ากากอะเต็มบ้านเราหมดเลยอะ
จริงเหรอ
จริงสิ
ฉันไม่เชื่อเธอหรอกฉันไม่เชื่อ
ถ้าไม่เชื่อมาทางนี้สิ มันเต็มบ้านเราเลยอะมีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่อะแจ็คกี้ดูดิ
เฮามีกะเฮามีกะเฮามีกะแล้วเราจะทำยังไงดีล่ะ
นั่นน่ะสิฉันก็ว่านั่นแหละเราอะจะทำไงดีอะเธอเสียงดังเกินไปแล้วนะเดี๋ยวลุงข้างบ้านเขาอะคิดว่าเราอะเป็นโรคจิตเหมือนเขาอะ
โอ๊ยขอโทษ นี่ ฉันว่าฉันไปก่อน นี่เธอ
เขามาทำอะไรอะ
ก็มาหาเธอนั่นแหละจะมาหาใครล่ะเขามีธุระกับฉันหรือเปล่านี่เธอเราก็อยู่บ้านกันแค่สองคนนะถ้าฉันเมื่อกี้ฉันเกือบจะออกไปแล้วนะเธออยู่คนเดียว
ถ้าเราอยู่ในบ้านแล้วมีคนใส่หน้ากากแบบนี้เราอะจะต้องหาวิธีเอาตัวรอด
ทำยังไงทำยังไงจะทำยังไงดีจะทำยังไง
เดี๋ยวก่อนสิเธออย่าร้อน สิเสียงดังมากเลยนะ
ฉันกลัวนี่นะเธอแล้วจะทำยังไงล่ะ
เธอฉันว่านะมันมีโอ้โหมันมีคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์ฉันจำได้ว่าฉันล็อกประตูบ้านนะแสดงว่าเขาอาจจะต้องแฮกอะไรบางอย่าง เราอะหาวิธีดีกว่าหาวิธีเอาตัวรอดจากคนใส่หน้ากากเมื่อเราอยู่บ้าน
อะไรบ้างอ่ะ นี่เธอ
A few moments later.
นี่เธอทำอะไรอ่ะ
ก็เนี่ยเป็นดินน้ำมันที่ผสมกับกาวพอมันเหยียบนะมันก็จะเดินไปไหนไม่ได้มันเหนียวยิ่งกว่ากาวดักหนูอีกจักกี้งั้นอ่ะเธอใส่เลยพวกมันอ่ะจะต้องโดนกับดักพวกเราจักกี้อันนี้แค่วิธีแรกนะไปค่ะตามชิคกี้พายมา แจ็คกี้ฉันว่านะเอาวางไว้ตรงนี้นั่นแหละพอมันเหยียบเข้ามานะมันก็จะโดนเรา มันก็จะแบบตะกึตะกึตะกึคือไปไหนไม่ได้ <laughs> แล้วเราอ่ะก็จะอยู่ข้างบนเพื่อแอบดูมัน
เธอเนี่ยฉลาดจังเลยล่ะ mega clever จริงเลยฉันว่าแค่เนี้ยไม่พอหรอกเราอะทำวิธีต่อไปกันเลยดีกว่า
โอเค วิธีที่สองนี่ค่ะเอ็นตกเป็ดถ้าพวกแฮกเกอร์มันขึ้นไปตามเราข้างบนอ่ะมันอ่ะจะได้โดนเอาอย่างนี้ละกัน
ถึงเลย
โอเคแค่นี้แหละก็เสร็จพวกเราแล้วล่ะพวกเขาใส่หน้ากาก นี่แหละคือวิธีเอาตัวรอดเมื่อเราอ่ะถูกล็อกในบ้านแล้วต้องมาเผชิญกับพวกเขาใส่หน้ากากไปไปไปจะกินเร็วๆดังต่อไปเลยนะคะทุกคน
ทุกคนมารวมตัวกันที่นี่ตอนเนี้ยประตูบ้านชิคกี้พายอ่ะมันถูกล็อกไว้หมดเลยไม่เป็นไรเราเจาะระบบได้ ฮ่าฮ่าฮ่า ได้แล้วล่ะไป จุดเดียว
เฮ้ยเราเข้ามาได้
ใช่เราเข้ามาอยู่ นี่มันอะไรกันเนี่ย
ช่วยด้วยเราเดินไม่ได้
นายก็ก้าวขาออกมาสิก้าวขา เอา ลุกขึ้นมาสิ เอา เอา
สิ
เอาดึงไม่ออกเลยอ่ะเอา เอา นี่ นี่มันกาวดักหนูกับดินน้ำมันนี่มันก็เลยทำให้เราอ่ะติดกับดักแล้วก็ลุกออกมาไม่ได้
ใช่ ต้องเป็นแผนของชิคกี้พายแน่ๆเลย
โอ้ย แสดงว่าพวกมันต้องรู้ทันเราแน่ๆเลยงั้นนายสองคนอ่ะช่วยเจ้าจิ๋วนี่ออกมานะตัวเล็กตามมานี่
หนึ่งหนึ่งสอง
เฮ้ยออกไม่ได้ออกไม่ได้
ขา ไปแล้ว
นายช่วยเจ้าจิ๋วนี่ขึ้นมานะตัวเล็กมา อ้าวอ้าวอ้าว อ้าวอ้าว
เป็นอะไรอ่ะ
ก็ไม่รู้อ่ะโอ้ โอ้ โอ้ โอ้
นี่มันสายอะไรอ่ะ
โอ้
นี่คือสายอะไรอ่ะ
เฮ้ย นี่มันซ่อนแอบนี่ น้อยต้องเป็นกับดักอีกอันหนึ่งของเจ้าชิคกี้พายแน่เลยอ่ะขอให้ดูนะถ้าจับตัวได้นะจะเอาคืนให้สาสมเลยเข้าใจไหมตัวเล็ก
เข้าใจ
พวกนายไปตามจับตัวชิคกี้พายมาให้ได้ไม่เจอไม่ต้องกลับมาเห็นหน้าไม่ต้องกลับฐานนะไป
ทุกคนเราอะมาทำกับดักที่เขาอะคาดคิดไม่ถึงดีกว่าตอนเนี้ยเราอยู่ชั้นบน หุยพวกคนใส่หน้ากากอะกำลังเดินมาแล้วดูสิ โอเคโอ้ยงั้นนะชิคกี้พายอยากจะรีบมัดแล้วล่ะ อันนี้อันสุดท้าย เริ่มแล้วนะ หุยมันมาแล้ว
อะไรเป็นอะไรอ่ะ อะไรเนี่ยอะไรเป็นอะไรไหม พวกนายเป็นอะไรเนี่ย เป็นอะไร เป็นอะไรเนี่ย
สมนึกนะ เป็นไงล่ะอยากเข้าบ้านชิคกี้พายนักหนานี่
ฝากไว้ก่อนนะ
<laughs> เสร็จชิคกี้พายแล้วล่ะเอ๊ะเสียงรองเท้าเสียงรองเท้าค่ะ ทำไมอะ ทำไมเนี่ย
นาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไทดัสอะยังมีอันนี้อยู่อะโอเค
อ้าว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  โอ้ยตายฉันโอ้ยตายฉันโอ้ย
เป็นไงล่ะอยากจะเข้ามาหาชิคกี้พายนักหนาลืมไปวิ่งหนีสิ
อ้าวอ้าวนี่ ไปไป ชิคกี้พาย
ห้องนี้น่าจะปลอดภัยแล้วล่ะ ซ่อนตรงไหนดีอะ ไม่ work เอาตรงนี้แหละ
หาแถวนี้แหละ ไป ไปหาข้างนอกกันเถอะ นาย ลองไปดูใต้เตียงสิ
เฮ้ยทุกคนคะมันมาทั้งสองคนเลยอะเฮ้ยสกี้จะทำยังไงดีอะเฮ้ยต้องหนีต้องหนีเอาตัวรอด
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะเฮ้ยแท็กซี่
อย่าเข้ามานะปล่อยฉัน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 จะไปไหนจะไปไหน
จับตัวมันไป
แก แกแก เฮ้ย เฮ้ยสมน้ำหน้า ชิคกี้พายชิคกี้พาย
โอ้ยแสบจังเลย
ไปไปต้องรีบไปเถอะไป
นี่พวกนายจะจับฉันไปทำไมล่ะ ไอ้
พูดมากนะ
โอ๊ย ชิคกี้พายช่วยฉันด้วย
แจ็คกี้แจ็คกี้ โอ้โอ้โอ้นั่นมันมันจับตัวแจ็คกี้
ชิคกี้พายเธออยู่ไหนถ้าเธอไม่ออกมาเพื่อนเธอเสร็จเราแน่ ชิคกี้พาย
ทำไงอะเฮ้ยฉันรู้ เสร็จชิคกี้พายแน่
อยู่ไหนเนี่ยธนูเราว่าต้องเป็นชิคกี้พายแน่ๆเรามันรู้แล้วว่าเพื่อนมันถูกจับตัวไป ดีเลยเราเอาตัวเพื่อนมันกลับขังก่อนไป
ไป